สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ก็คือจะเป็น iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า plus นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น เมื่อเทียบออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ iPhone 15 plus นะครับ หน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เท่ากันกับ สิบห้า Pro Max ส่วน iPhone 15 นั้น ขนาดหน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากันกับ iPhone สิบห้า Pro นะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone 15 หรือว่า สิบห้า plus มาใช้งานในช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูราคาดูโปรโมชั่นล่าสุดกันนะครับ ว่าน่าสนใจไหมสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 plus แล้วก็ iPhone 15 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน LazMall iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับจะมีส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับสีมีครบทุกสีนะครับความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 15 plus นะครับก็ขายโดยทาง Apple เหมือนกันเป็นร้าน LazMall นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับลดราคาล่าสุดเหลือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ใช้ส่วนลดเพิ่มเติมได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า plus จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม กดเข้าไปรับส่วนลดก่อนก็ได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับเริ่มต้นกันที่ iPhone 15 กันก่อนร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่ มื่นแปดพันหกร้อย นะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับจัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีให้เลือกสามสีนะครับน่าจะเหลือเป็นสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีชมพูความจุมีสองความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้หนึ่งปีส่วน iPhone 15 plus ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกันนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับจัดส่งให้ฟรีสำหรับสีขาดเฉพาะสีเหลืองเท่านั้นสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้หนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือมาดูกันว่าโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า plus ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาน่าสนใจที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 โปรโมชั่นล่าสุดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้เราสั่งซื้อออนไลน์นะครับลดให้อีก หนึ่งพัน บาทราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นมีให้เลือกครบทุกสีนะครับความจุมีสองความจุในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบให้เราเลือกเริ่มต้นกันที่โปรแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับซื้อ iPhone 15 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพัน นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับเมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับถ้าเป็นสัญญา สิบสอง เดือนมีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทแต่ว่าถ้าเป็นสัญญา สิบห้า เดือนไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย เมื่อท่านย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาททุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ดูต่อกันที่ iPhone 15 plus นะครับจากทางด้านค่าย True Move H เหมือนกันซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับเมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True แล้วมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าถ้าเป็นโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาททุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับเมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพั พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท ทั้ง สาม โปร มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อย แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ลดให้อีก หนึ่งพัน บาท นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า plus จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ สอง สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ แต่ว่าถ้าย้ายค่ายก็ลดอีก หนึ่งพัน นะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย มีให้เลือก สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับสีก็มีครบทุกสี ส่วน iPhone 15 plus นะครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ถ้าย้ายค่ายก็เหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สาม ความจุเหมือนกันนะครับ สำหรับสีมีครบทุกสี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส ก็ได้นะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 15 นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ รายละเอียดของโปรมีให้เลือกหลายแบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ส่วน iPhone 15 plus นะครับ จาก dtac เหมือนกันนะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นพิเศษล่าสุดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เหลือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท โปรเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่แบบแรกเป็นโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ซื้อ iPhone 15 plus ได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น สี่พันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อย บาท ส่วนคนที่อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเช่นเดียวกัน เพียงแค่ท่านเป็นลูกค้า dtac สามารถไปผ่อนได้นะครับ ส่วนโปรพิเศษสำหรับลูกค้า dtac ใช้งานมา สิบสอง เดือนขึ้นไปก็ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า plus จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 plus แล้วก็ iPhone 15 นะครับ คลิปนี้สรุปทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนใครที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ดูราคาแล้วดูโปรแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ